เปลืองทั้งเวลาเปลืองทั้งวัตถุดิบ แต่ที่เอามาให้เนี่ยมันจะกำกับไว้เรียบร้อยว่ามีสปอร์อยู่10กำลัง9 10กำลัง9นี่คือพันล้านสปอร์ ต่อ1ลูกบาศก์ต่อ1ซีซี แต่อัตราที่ให้ใช้นี่คือ10กำลัง7ที่เหมาะสมที่จะควบคุมแมลงได้คือ10กำลัง7นั้นลดลงไปได้2 ศูนย์ถูกไหม ก็ได้100เท่า แต่ผลิตภัณฑ์เหมือนกันระบุว่ามี10กำลัง9แต่เขาให้คุณผสมได้1,000 ลิตร ถามว่าในแง่การค้าใช้ได้ถูกไหม โอ้ได้ต้อง1,000 ลิตรนั้นคำนวณแล้ว ถูกกว่า แต่ประสิทธิภาพการใช้ ถ้าคุณใช้ครั้งแรกเนี่ย ต้อง10กำลัง7ถึงจะได้ผล แต่เมื่อมีเชื้ออยู่ในพื้นที่คุณบ้าง คุณจะ10กำลังคุณจะผสม200 ลิตรก็ได้500 ลิตรก็ได้จนถึง1,000 ลิตรก็ได้เพราะคุณมีตัวตั้งต้นอยู่บ้างแล้วในธรรมชาติ นั้นบอกให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าเอาราคาหารด้วยจำนวนลิตรเฉยๆ ความเจือจางของผลิตภัณฑ์ทำให้โอกาสที่แมลงมากินหนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าจะควบคุมแมลงได้ในสารจุลินทรีย์ที่ใช้ต้อง10กำลัง7แล้วที่สำคัญมากการพ่นสารจุลินทรีย์อย่าพ่นจนโชก ทำไมถึงบอกอย่างนั้นอันนี้ทดสอบพิสูจน์มาแล้วถ้าคุณพ่นฝอยที่สุดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมันเกาะอยู่ตามใบพืชถูกไหม ถ้าคุณพ่นเยอะๆๆมันเกาะเป็นเม็ดมันเกาะเป็นหยดน้ำแล้วไหลลงพื้นถูกไหม ถ้าฝอยๆๆๆเนี่ยมันก็อยู่บนใบแมลงมากินตอนคืนกินไป1ผลึกโปรตีนเท่านั้นพอค่ะ1ตัวเนี่ยขอกิน1ผลึกโปรตีนเท่านั้นพอ นะคะนั้นถ้าคุณพ่นเป็นหยดเยอะๆเลยเนี่ยกลับไม่ได้ผลนะคะ อันนี้เดี๋ยวดู โอ้ตรงนี้ต้องดูให้เข้าใจนะคะ จนหลายคนบอกว่าดูแล้วสงสารแมลง ฆ่ามันให้ตายดีกว่ามาใช้จุลินทรีย์นะคะ เราดูกลไกเข้าทำลายแมลงนะคะ ตรงนี้เป็นผลึกโปรตีนกับสปอร์สมมติแมลงคลานด็อกด็อกด็อกมาแล้วนะคะอันนี้ฉีดไว้แล้วนะคะ แมลงกินแบคทีเรีย BT ที่มีส่วนประกอบของสปอร์และผลึกโปรตีนเข้าไปในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารแมลงเป็นด่าง สภาพความเป็นด่างเนี่ยจะช่วยย่อยผลึกโปรตีน อาจารย์ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะเป็น protoxin คือโมเลกุลจะเล็กลง ปกติสารพิษเนี่ยจะเป็นโมเลกุลต่อกันเป็นสายยาวทำอะไรไม่ได้ย่อยให้เล็กลงแล้วมีน้ำย่อยโปรตีนเนี่ยย่อยให้ โปรตีนนี้เป็นสารพิษที่พร้อมจะเข้าทำลายผนังกระเพาะอาหารของแมลง นี่ผนังกระเพาะนะคะ ปกติแมลงเนี่ยจะมีกระเพาะอาหารยาวขึงระหว่างปากกับส่วนช่องทวารอันนี้คือช่องว่างในลำตัว ช่องว่างในลำตัวเนี่ยจะเป็นกระแสเลือดแต่กระแสเลือดของแมลงเนี่ยอยู่สองส่วนอยู่ในหลอดเลือดส่วนหนึ่งอยู่ในช่องว่างในลำตัวส่วนหนึ่งกระแสโลหิตของแมลงมีฤทธิ์เป็น กรด ในช่องกระเพาะอาหารเป็นด่างนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้น พอสารพิษเข้าทำลาย สารพิษเข้าทำลายตรงนี้เป็นความเฉพาะเจาะจงที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเป็นกุญแจกับลูกกุญแจปุ๊บ นะคะ มันก็เกิดเป็นรอยรั่ว แต่ไม่ใช่แตกดังโพะนะคะ แต่พอเข้าทำลายในเซลล์เซลล์จะบวมแล้วแตกออกเพราะฉะนั้นก็จะมีของเหลวในกระเพาะซึมใช่ไหมคะ ซึมออกไปจากกระเพาะไปสู่กระแสโลหิต เพราะฉะนั้นมันซึมไปไม่ได้ซึมแต่อาหาร แมลงที่กินบีทีไปเนี่ยมันก็จะใช้อาหารในกระเพาะแมลงเนี่ยเพิ่มตัวมันเองนั้นพอซึมออกนอกลำตัวเนี่ยทั้งอาหารทั้งสารพิษเนี่ยก็จะออกไปสู่ช่องว่างในลำตัว ไปสู่กระแสเลือดกระแสเลือด นะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างของในตัวแมลงเนี่ยเคลื่อนไหวสู่การสับสนแล้ว สิ่งมีชีวิตถ้าความเป็นกรดเป็นด่างในตัวเองไม่คงที่เกิดการชักกระตุก นะคะ แมลงเนี่ยพอตรงนี้แล้วสารพิษก็ไหลไปทั่วลำตัว แต่สารพิษของ BT เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอันแรกเลยคือไป หยุดการทำงานของ ระบบกล้ามเนื้อของการเคี้ยวอาหาร แมลงกิน BT แล้วไม่ตายแต่ไม่เคี้ยวต่อแล้วค่ะ ไม่ทำลายต่อแล้วหยุด นะคะที่เหลือเนี่ย ตรงนี้เริ่มอาการของโลหิตเป็นพิษเพราะสารพิษไหลทั่วตัว นะคะไหลพิษไหลทั่วตัวเพราะฉะนั้นอาหารของเหลวและเอนไซม์ต่างที่มีอยู่ภายในกระเพาะอาหารจะไหลออกมาปะปนกับน้ำเลือดในช่องว่างในลำตัวนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นแมลงหยุดกินอาหารเพราะว่ากล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการกินอาหารตรงนี้ตรงกรามตรงฟันถูกบล็อกและกล้ามเนื้อหยุดกินอาหาร ไม่กินอาหารแน่นอนเคลื่อนไหวเชื่องช้าเราดูออกนะฮะเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเนี่ยคืออาการป่วยแล้ว แสดงอาการโลหิตเป็นพิษเพราะว่าพิษเนี่ยไหลไปทั่วตัว ชักกระตุกชักกระตุกเพราะการไหลเวียนของกรดและด่างระหว่างกระเพาะกับ กระแสโลหิต ในที่สุดก็พอไหลทั่วตัวก็ทำให้เป็นอัมพาตทั่วตัวแล้วก็ตายในที่สุด ลูกศิษย์คนหนึ่งมาจะอยากใช้ ว่าฟังแล้วมันเขาเข้าข้างธรรมะนะเขาบอกดู มันทรมานยาเดียวปั้งเดียวตายไม่ดีกว่าโอ้ยอันนี้มีขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยบอกสงสัยเราจะอธิบายละเอียดมากเกินไปนะคะแต่ให้รู้ว่าเนี่ยกระบวนการตายเลือกได้นะคะว่าจะตายแบบไหนแต่บีที คนกินไม่ตายนะคะเพราะว่าเราไม่มีด่างในกระเพาะพอที่จะย่อยสลายและเราไม่มีเยื่อกระเพาะอาหารในลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้สุดท้ายสุดก็ ตายนะคะเพราะฉะนั้นขอเธอกินแค่หนึ่งผลึกตรงนี้ การที่จะกินหนึ่งผลึกได้เนี่ยก็ต้องมี รออยู่ที่บนใบพืชเราก็ต้องขึ้นอยู่กับการฉีดเวลาของการฉีดเทคนิคของการฉีด อะไรทั้งหลายแหละอายุของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ยังต้อง โอเคอยู่ในแต่ถามว่ามีชีวิตไม่มีชีวิตแค่มันมีผลึกโปรตีนเป็นหน่วยพิษมันมีสปอร์อันนี้คือมีชีวิตแล้ว โดยปกติทั่วไปเนี่ยจุลินทรีย์เขาไม่พูดว่าหมดอายุ แต่มันไม่หมดอายุแต่มันน้อยลง อันนี้จะไม่ได้เล่นคำนะคะแต่ผลิตภัณฑ์อาจารย์เนี่ยให้ใช้ได้ ในคุณภาพที่กำหนดเนี่ยภายใน1 ปี แต่คำว่าหมดนี่คือเขาจะทยอยตาย คือไปแยกเนี่ยสมมติเหลือเชื้ออยู่1ตัวมันโอเคมั้ยไม่โอเคถูกมั้ยทยอยตายแต่มันไม่ได้หมดอายุไงมันไม่มีการหมดเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตถ้ามันยังมีอาหารเลี้ยงมันก็อยู่ของมันแต่ในสิ่งที่เราผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเชื้อมันมา
ไม่อาจารย์พูด
นะคะอันนี้คือคำว่าเขามีชีวิตอยู่แล้วก็ใช้ได้ภายใน1 ปี นั้นเข้าใจตรงนี้นะคะนั้นก็เลือกวิธีการมาตอนนี้มาดูแมลงเป้าหมายที่เราทำนะคะก็เรามีหนอนใยผักหนอนทูพวกนี้ที่เป็นแล้วแต่ พวกที่ดื้อต่อสารเคมีทั้งหลายแหละแต่จะขอไปเร็วมากเลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เราใช้ฝ่ายจะได้พวกนี้มานะคะ